เดี๋ยวเรามาเลือกกิ่งไผ่ที่เราจะตัดกันนะคะ กิ่งนี้น่าจะได้เดี๋ยวเราทำอีกกิ่งนะคะ เอากิ่งนี้แล้วกันค่ะ เล็กๆ ไม่รู้ว่าจะได้น้ำหรือเปล่า ลองดูค่ะวันนี้เราจะมาดูน้ำไผ่ที่เราเอาถุงมาครอบไว้เมื่อวานนะคะว่าจะมีน้ำออกมาให้เรามากน้อยแค่ไหน มาดูกันเลยค่ะ มีน้ำออกมาจริงๆด้วยค่ะ กิ่งเล็กๆก็มีน้ำเหมือนกันค่ะ เดี๋ยวเราจะเก็บน้ำไผ่กันค่ะค่ะ เมื่อกี้ก็ได้ลองชิมน้ำไผ่ดูแล้วนะคะ เป็นครั้งแรกค่ะที่ได้ชิม รสชาติจะเฟื่อนเฟื่อนออกจะไปทางหวานหน่อยๆ แต่ก็จะมีกลิ่นของไผ่อยู่ด้วย เป็นมันจะไม่เหมือนกับน้ำดื่มทั่วไปที่เราดื่มนะคะ จะคนละอย่างกันเลยค่ะ ก็วิธีการทำก็ง่ายๆค่ะ ก็แค่มีต้นไผ่กิ่งไหนก็ได้กิ่งเล็กกิ่งใหญ่ก็มีน้ำหมดค่ะ ก็ลองทำดูค่ะ ขอบคุณค่ะ